คืออยากถามเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าห้ามถาม
อ๋อ
มันเป็นคำถามที่อยู่ในใจ
ใช่ใช่เป็นคำถามที่อยากถามมากแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าถามแล้วบาปนะ
อืม
ว่าจะสึกเมื่อไหร่เราก็เลยแบบเราก็เลยยังไม่รู้จนถึงตอนนี้ว่าว่าหลวงพี่จะสึกเมื่อไหร่
จริงๆกำหนดสึกคือวันไหนคะ
ต้องตั้งตั้งแต่วันจันทร์แล้วค่ะ
อ่า
อ๋อซึ่งวันนี้ก็ต้องมางาน
ใช่ ใช่ วันนี้ต้องมาตอบคำถามเองแต่อยู่ดีหลวงพี่ก็ตั้งแต่เมื่อวานว่าเออโยมจูนพี่ยังไม่สึกนะแล้วก็อ๋อค่ะ
แต่ เออ
แต่เรื่องสึกเนี่ยถ้าเกิดว่าเพราะมันเลยเลิกแล้วมันต้องหาเรื่องอีกมัน
เลยไม่กล้าถามต่อ
ก็ต้องรอเลิกค่ะ
ยากนะ เออ
ก็น่าจริง
ก่อนก่อนที่จะบวชที่อ่าทางพระได้ว่าอะไรบ้างไหมคะ
จุดประสงค์อะไรใดๆ
อ๋ อ จูนก็มารู้ก่อนที่หลวงพี่จะจะจะบวชก่อนหน้านี้สองอาทิตย์ค่ะ
อืม
คือหลวงพี่เขาได้ไปคุยกับ พระที่สังฆราชอะไรที่ เอ่อวัดเทพศิรินทร์ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็พอพอหลวงพี่บอกอยากบวชก็ก็ไม่ได้ขัดอะไรก็บอกเอาสิอะไรเงี้ยอยากทำเอ้ยอยากบวชก็บวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในความเป็นจริงอ่ะจะต้องมีออก้ากับออกุสบวชด้วย
แต่ว่า
แล้วก็อยากบวชสามคนพร้อมกันผู้ชายอะไรเงี้ยแต่พอเอาใกล้ๆเข้าจริงออก้าไม่ยอมไม่ยอมบวช บอกว่าไม่อยากโกนคิ้วเดี๋ยวเพื่อนล้อ ถ้าสังเกตเขาว่าโดนขีบผมแล้วทั้งออก้าโดนขีบทั้งออกูดโดนตัดเรียบร้อยแล้วแต่ถึงเวลาก็ไม่ยอมบวช
แล้วทางเด็กว่าไงบ้างครับพอหลวงพ่อ ไม่หลวงพ่อหลวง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 พี่หลวงพ่อ
หลวงพี่งงใช่ไหม นี่
หลวงพี่
นี่ก็ใช้ศัพท์ทางพระงงมากหลวงพี่
หลวง หลวงพี่ ยังไม่สึกอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ยอมสึก
คือเด็กอะยังยังไม่อะไรมากมายแต่เพียงเขาถามว่าแม่แล้วออก้าจะจะแข่งเจ็ตสกีวันศุกร์นี้แล้วอะใครจะซ้อมให้ออก้า
เออ เออ
ก็เลยบอกว่าแม่
แม่
แม่
ก็ใน
แม่เป็น
แม่แม่เป็นโค้ช
เมื่อ
ตัวแทน
เอง
เออ
เดี๋ยวแม่เติมเกมให้ฉ่ำเลยค่ะเออก็คือในเราก็ไม่รู้เราก็ไม่กล้าถามหลวงพี่ว่าหลวงพี่จะจะสึกไหมหรือยังไงอะไรเงี้ย
เออ ตอนตอนที่กลับมาจากศรีลังกาท่านได้มาเล่าให้ฟังไหมว่าท่านปลื้มปิ่มอะไรยังไงกัน
คุยน้อยมากเลยค่ะไม่ไม่ไม่กล้าคุยด้วยแล้วก็วันนั้นเป็นวันที่พระทุกรูปกลับมาเจ็ดสิบหกรูปเวลามันคนเยอะมากไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดคุยเลยแล้วก็ลงไลน์แล้วก็คุยไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
มีแค่เมื่อเช้าไปตักบาตรหลวงพี่ก็พยายามมองตาหลวงพี่ว่าจะสึกไหม
<laughs>
ก็หลวงพี่ก็ไม่พูดอะไรหลวงพี่ก็กลับบ้านเถอะโยมแล้วก็อ่ายังไม่สึก
อืม
แสดงว่าเหมือนเขาก็น่าจะมีความสุขในการที่
ทางที่เรา
ก็น่าจะมีความสุขในรสพระธรรมหรืออะไรอย่างนี้อะไร
กลัวไหมว่าจะไปเรื่อยๆ
แล้วอยู่ยาว
ในใจก็ในใจงานเยอะมากนะหลวงพี่
เรามีเรามีกำหนดการแบบเวลาในใจไหมคะว่าอุ้ยมันคงทนไม่ไหวแล้วต้องถามแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หลวง คือก็อย่างที่บอกว่าถามไม่ได้เขาบอกว่าห้ามถามนะแล้วยิ่งเราเป็นภรรยาเราจะเธอจะบาปมากนะแต่ในใจก็คิดว่ายังไงว่าหลวงพี่ต้องกลับมาดูลูกแข่งเจ็ตวันศุกร์นี้ซึ่งก็เหลืออีกแค่สองสามวัน เราก็พยายามมองตาอยู่
พยายามส่งสัญญาณ
ว่าจะสึกไหมยังไงอะไร
พี่จูนสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของพระไหมคะว่าเขาสงบ
ครั้งนี้
ช้าลง
ลงยังไงอืม
ช้าลงสำรวมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ยังพูดคุยกันน้อยมาก ยังจับใจความอะไรไม่ได้เลย ก็ ก็ถ้าหลวงพี่ยังอยากอยู่ในรถพระธรรมทางทางทางธรรมก็เอาให้เต็มที่
อันนี้ถือเป็น
อย่างน้อยก็ได้บุญเขา
ครั้งที่สองใช่ไหม
ครั้งที่สองแล้วค่ะ ใช่
เราก็จะใส่บาตรทุกวันไหมคะพี่จูน
พยายาม
เห็นวันวันที่วันแรกที่มาถึงก็พาพาลูกๆไปใส่
ใช่ใช่วันแรกที่หลวงพี่กลับมาถึงไทยตีสี่หกโมงแล้วก็ไปตักบาตรด้วยกัน เมื่อเช้าก็ไปตักบาตร พรุ่งนี้ก็พอดีจุนไม่อยู่พรุ่งนี้จุนไปต่างจังหวัดค่ะ ก็เลยไม่รู้ไม่รู้เวลาอะไรท่านเลยว่ายังไงอะไรเงี้ยใช่
เข้าใจนะคะหรือเหตุผลหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลึกๆก็อ่านเกมยากมาก เพราะว่าอยู่ดีๆก็พี่จะบวชนะจูนก็อ๋อได้เอาสิ แล้วก็จริงจังเลย แล้วก็เพิ่งมารู้เอ้าไปศรีลังกาอีกเหรออ่ะเอาสิ ได้แค่นั้นเลยคือถามอะไรเยอะไม่ได้เลย อยากทำอะไรให้หลวงพี่เต็มที่
แล้ว ตอนนี้เจ็ดสิบหกองค์ที่ที่ไปบวชสึกหมดหรือยัง
สึกเกือบครึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ
ไปเกือบหมดแล้วค่ะ มีหลวงพี่ที่ยังไม่ไป
เอออ่ะก็อนุโมทนาบุญกันไป
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ลูกป่วนมากครับด้านบนครับ
จริงเหรอ
ทำไมคะอยากทำอะไรไหมคะ
เออลูกน่ารักมากเลยนะครับ ก็พังทุกอย่างที่เขามีไปหมดแล้วเราเล่นเราเล่น
โอเคขอบคุณค่
ค่ะ ค่
ขอบคุณพี่จูน
ะพี่จูน
ะ